เราก็ต้องเปิดฝามาคนนะคะ คนวันละ1ครั้งค่ะ จะช่วยกระตุ้นให้จุลินทรีย์ของเรา ขยายตัวได้ไวและเชื้อเดินดี มีประสิทธิภาพเมื่อนำไปใช้นะคะ เห็นผลมากขึ้น ขยันมาคนตามนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูจุลินทรีย์จาวปลวกกันค่ะ ว่าทำยังไงไปดูกันเลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง wealthyrichchannel มาเจอกันกับเล็กอีกแล้ว วันนี้มาถ่ายผึ้งให้ดูค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูจุลินทรีย์จาวปลวกที่ทำครบ 3 วันเป็นอย่างไรนะคะ และพอครบ 3 วันแล้วเราควรทำอย่างไรต่อไปไปดูกัน แต่ก่อนไปดูพอดีว่ามาเจอ นี่ค่ะอ่างบัวของเล็กเอง นะคะ ที่ปลูกบัวไว้มีผึ้งค่ะผึ้งมาเยอะเลยเล็กชอบมากเลยนะคะผึ้งดู ผึ้งมากินน้ำค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ ตอนกลางคืนด้วยแหละโอ้ระวังนะ กลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย ตัดหมอนไปค่ะ หมอนใบใหญ่พัน อะไรนะ พันไทยบุรีรัมย์มั้งคะ พี่ที่เขาเชี่ยวชาญบอกเนาะ มันก็เลย ร่วงลงมาโดนอ่างบัวเดี๋ยวมาเอาออก พอดีว่ามาเจอผึ้งค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูจุลินทรีย์จาวปลวกกันนะคะ ว่า 3 วันเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ มาเปิดดูเล็กก็ยังไม่ได้มาเปิดดูนะคะ ก็ย้ายมาไว้ตรงนี้ เอามาไว้ในร่มนะคะ โอ้โห ดูสิคะ เชื้อเดินดีมากวิธีการทำเดี๋ยวเล็กจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ดูนะคะ ดูสิ ข้าวก็เป็นสีเขียวนะคะท่านผู้ชม อันนี้คือก้อนข้าวนะ ข้าวก็เป็นราสีเขียวนะคะ ส่วนจุลินทรีย์จาวปลวกเชื้อเดินดีมากค่ะ ดูนะคะขาวเอามาดูอีกถังหนึ่งเล็กทำไว้2ถัง เปิดดูเลยค่ะ โอ้โห ถังนี้ยิ่งสวยค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าอันนี้จะมีพวกจาวปลวกโผล่ขึ้นมาอยู่นะคะ โผล่ขึ้นเหนือน้ำอันนี้คือจมลงไปเลย โอ้โห สวยมากค่ะ สวยจริงๆนี่แหละคือราดี ดูสิคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ คือจุลินทรีย์จาวปลวกที่เล็กทำให้ดูวันนั้นผ่านมา 3 วันเต็มๆเลยนะคะ นี่เชื้อราดีมาก แล้วก็วิธีการทำให้เชื้อดีแบบนี้ทำยังไงนะคะ ไปดูกัน และเล็กจะอธิบายไว้ในคลิปนั้นแล้วว่าถ้าไม่มีเหมือนที่เล็กมีนะคะ ก็ให้ทำตามนี้เลยเนาะ เล็กอธิบายบอกไว้แล้วนะคะ วิธีทำเนาะ ทีนี้ พอครบ 3 วันแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะเติมน้ำนะคะ คือไม่ให้เต็มไม่ให้ล้นนะคะ ก็เติมลงมา ก็คือเติมน้ำให้ได้ประมาณนี้เนาะ ทั้ง2ถังเลยค่ะ เราจะขยายต่อเลย เดี๋ยวเล็กเอา นี่นะคะ โอ้น้ำแรงมากใส่ลงไปเลยค่ะ เพิ่มปริมาณนะคะหลังจากนี้ไปถ้าเรามีข้าวเหลือก็คือเอามาใส่เลยข้าวที่ใส่ก็มีข้าวสารนะคะแล้วก็เป็นข้าวดำนะคะข้าวสีดำข้าวลืมผัว นะคะ เติมน้ำเลยอันนี้คือ เราจะเพิ่มปริมาณและเป็นการขยายนะคะ โอเค ค่ะท่านผู้ชมเล็กไปปิดน้ำนะคะนี่จะมาทำให้ดูหลังจากนี้นะคะท่านผู้ชมเราก็ปิดฝาไว้ ให้ปิดฝาไว้นะคะครบ ถ้าจะให้ดีก็คือ10วัน10วันนะคะท่านผู้ชมก็มาคนด้วยแล้วก็มาบีบนะคะใช้มือบีบใส่ถุงมือนะคะหรือไม่ใส่ก็ได้เนาะแล้วก็บีบให้เจ้าปลวกที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ย เราจับเบาๆนะคะเจ้าปลวกก็ย่อยไปแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ เพื่อให้เชื้อเดินดีนะคะแล้วก็ให้เจ้าปลวกเนาะผสมลงไปกับน้ำเวลาเราไปใช้นะคะมันจะได้เข้มข้นเนี่ยเชื้อราดีมาก นะคะแล้วก็จุลินทรีย์จาวปลวกใช้ทำอะไรหลายๆคนไม่รู้จักนะคะเอาไปบำรุงต้นไม้บำรุงดินค่ะเพราะว่าทำไมต้องบำรุงดินก็ปลวกมาจากดินนะคะก็คือย่อยแล้วก็เป็นดินเนาะ ปลวกกินดินกินไม้นะคะท่านผู้ชมแล้วมีเชื้อราโปรโตซัวและอีกหลายๆตัวนะคะในนั้นเนาะถ้าทางวิชาการก็จะมีหลายตัวมากนะแล้วก็เป็นจุลินทรีย์3แม่นะมีน้ำนะคะ พระแม่คงคาแล้วก็มีข้าวพระแม่โพธิ์ศพแล้วก็มีดินนะพระแม่ธรณีนะคะเนี่ยจุลินทรีย์3แม่ที่เขาเรียกกันเนาะเอาไปบำรุงต้นไม้ค่ะเร่งดอกเร่งผลนะคะก็คือรดเลยทุกๆ2ครั้งต่อสัปดาห์ก็คือ เอาไปรดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือต้นไม้ใบไม้หรือปรับปรุงดินนะคะแต่ว่าถ้าเป็นมะเขือเป็นพริกอะไรในกระถาง ส่วนมากนะคะถ้าไม่ลืมนะเล็กจะใส่ สัปดาห์หนึ่งลดลงไป2ครั้งลดลงไปเหมือนปุ๋ยอะค่ะท่านผู้ชมแล้วก็รดน้ำตามเนาะอันนี้คือวิธีการทำนะคะแล้วก็ไปเร่งดอกในพริกนะพวกพริกมะเขือเร่งดอกได้หมดนะคะมะเขือพวงอะไรต่างๆนะคะแล้วก็เอาไปรดพวกไม้ดอกไม้ประดับได้หมดเนาะอันนี้คือการบำรุงพูดคร่าวๆนะคะสำหรับคนที่ไม่รู้ การนำไปใช้ของจุลินทรีย์จาวปลวกหรือใครจะเอาไปเป็นเชื้อเห็ดนะคะก็คือเอาไปรดราดใต้ต้นไม้ใหญ่ๆที่เกิดการทับถมของใบไม้ ถ้ารดไว้เชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยมันจะมีเชื้อเห็ดปลวกค่ะเนาะหลังจากฝนตกเป็นช่วงฤดูกาลของเห็ดขึ้นก็จะมีเห็ดขึ้นนะคะท่านผู้ชมมันมีเชื้อของเห็ดปลวกอยู่แล้วเนาะเห็ดปลวกที่เป็นเห็ดแบบ เล็กๆอะค่ะท่านผู้ชมที่อร่อยมากๆเนาะนี่แหละค่ะเราก็ปิดไว้แล้วก็จะได้จุลินทรีย์จาวปลวกเพิ่มอีก2ถัง สวยมากเลยนะคะ นี่เล็กจะ วางไว้ประมาณ 10-20 วันเพราะว่าเล็กมีอีกถังหนึ่งนะคะ นี่แหละเราก็จะเลี้ยงไว้เรื่อยๆ แล้วหลายคนถามว่าขยายต่อได้เรื่อยๆไหม จุลินทรีย์จอปลวกไม่มีวันหมดอายุนะคะ ขยายต่อได้เรื่อยๆนะคะ ก็คือเรานำน้ำจุลินทรีย์จอปลวกเหมือนที่เล็กเอามาขยายอะค่ะ แล้วเราก็เติมข้าวเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะ เติมข้าวลงไปแล้วก็ให้เราสังเกตดูมีราขาวไหมนะคะ มีเชื้อราเดินหรือเปล่า มีจุลินทรีย์ตัวเล็กๆเดินหรือเปล่านะคะ ดูจากสายตาเปล่าๆของเรานะคะ ถ้าส่องกล้องดูก็คงจะเห็นเยอะมากเนาะ เราก็กะดูจากสายตาเปล่าเรามีรา มีอะไรนะคะ ขึ้นแสดงว่าเชื้อราเดินดี แต่ว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยที่มันไม่มีราขาวๆอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าเชื้อตายแล้วนะคะ ห้ามโดยเด็ดขาด ห้ามใส่น้ำตาลเนาะ น้ำตาลที่มีความหวานน้ำตาลต่างๆ ห้ามใส่นะคะ เพราะเชื้อจะตายนะคะ ท่านผู้ชมให้ใส่ข้าวอย่างเดียวเนาะ ข้าวรำแล้วก็ข้าวสารก็ได้นะคะ ประเภทข้าวเนาะ ค่ะ ตามนี้ละค่ะ จุลินทรีย์จาวปลวก มาถ่ายให้ดูแบบสั้นๆแล้วนะคะ เนาะ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็ถามใต้คลิปนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ต้องลาไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีจ้า